ตอนนี้ นี่กำลังซ้อมหลอกผีอยู่ใช่ป่ะ
ลง
เออร้องไห้ร้องไห้
โอ้ยพี่สะใจเกินไปนะ
บ๊วยแกนี่ก็ขำอร่อยเหลือเกินนะ
เมื่อกี้ดูมืออาชีพแล้วเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้หลอกผีกันละ
เนี่ยหัวเราะมันไม่พี่ไม่ปิดบังอะไรเลยนะคะพี่แบบเต็มที่เลยนะคะ
นี่แหละนะแล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนดี
ในใจคิด ฉันมาทำอะไรที่นี่
ตอนนี้แหละกำลังคิดอยู่ วันนั้นน่าจะบอกว่ายุ่ง
ในเมื่อผีสาวของเราพร้อมแล้วก็ประจำที่กันเลย
พี่บ๊วยเป็นอยู่หลังรถส่วนน้องอยู่หน้ารถก้มๆไว้
มีการวางคิวสักหน่อยนะครับเพื่อความแนบเนียน
ไหวไหม
พี่พูดอย่างนี้หนูมีทางเลือกเหรอคะพี่พูดอย่างนี้หนูมีทางเลือกเหรอคะ คือถามว่าไอ้
คนมาปุ๊บ สมมติว่าพี่เป็นคนกลัวตกใจหน่อยว่าหนีคนมานะ หลอกสิ
เฮ้ยเฮ้ย
แกยังไม่เลิกขำอีกบ๊วยเอ้ย
ห่วย
ตั้งแต่ดูมิ้นมาพี่ไม่เคยเห็นมิ้นบ่นขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันที่บ่นที่สุดในรอบ 45 ปีที่มีชีวิตอยู่ค่ะ
พี่ขอไปออกปักหมุดด้วยนะไม่ชอบ
อ๋อหนูไม่ค่อยชอบพี่เท่าไหร่อ๋อหนูไม่ค่อยชอบพี่เท่าไหร่
เขาไม่ต้อนรับแกยังจะไปอีก
มิ้นทำงี้เนี่ยพี่เป็น FC นะ
โอ้หนูไม่อยากได้ FC แล้วค่ะ ชีวิตหนูมี hater ก็ได้ค่ะมีแบบลูกแมวอะ
เสียงมาแบบนี้แต่ว่ากำลังจะมีคนหลงเข้ามาเป็นเหยื่อให้มิ้นหลอกกันให้ตายใจก่อนแล้วกัน โอ้โหหลอกไปเท่าไหร่ล่ะแต่ตกใจเกินเบอร์มาก จ้างมา10เล่นซะ 2,000 เลย
สุดยอด
สงสารเขาอะ
สงสารไหมอะ
สงสารเราเข้าใจหัวอก ขอโทษนะคะ
เอ้าไม่ต้องไปขอโทษเขาเรามาแกล้งเขา
ขอโทษที่เขา หนูสงสารเขา
นี่มันบ้านผีสิงคนเข้ามาเพื่ออยากตกใจพูดซะเราสำนึกเป็นคนดีไม่ทันเลยทีเดียวเชียวแฮะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาละครับเหยื่อรายต่อไปผีฝึกหัดอย่างมิ้นจะทำสำเร็จไหมนะ หลอกซะช็อกเลยโอ้โหหลอกเก่งเกิน
เอา
เอาไงมิ้น
ไงอะ คิด จริงวะเนี่ย โอ้โหแข็งแข็งเลย
ไม่มินไปด้วยมินไปด้วยมินไปด้วย เดี๋ยวมินช่วย ไม่เอาพี่จะทิ้งหนูคนเดียวหนูรู้
แน่รู้ทันซะด้วยอุตส่าห์หาจังหวะออกไป
ทำไงก็ช็อกไปเลยอะหลอกเก่งมากเลย
ไม่ใช่ก็ทำแบบเหมือนที่เขาทำกันไง
นะเขาแบบว่าลงไปนอนแบบว่ากับพื้นเลยอะ ยอดเลย ยอดเลย
ยังมีหน้ามาชม อ่ะไหนๆก็ไหนๆละจัดจบเลยละกัน
น้องตามพี่มา
เฮ้ยผีชุดดำ
ไปไหนก่อน
น้องน้องออกมาได้แล้วตามพี่มา น้อง ตามพี่มา
โอ้ไม่เอาแล้วอยากนอน
ถ้าไม่ตามไปแล้วเมื่อไหร่จะจบแล้ว
ออกมาได้แล้วตามพี่มา
โอ้แล้วไม่มีใครด้วยอยู่คนเดียวซะด้วย
ล้อกันเล่น
อะไรครับเนี่ย